กรรมใหม่เหมือนแบบว่า มันทำให้เราสบายขึ้นสำหรับแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนตัวเมย์เองเมย์อาจจะยังไม่ได้มีครอบครัว แต่จริง ๆ แล้วด้วยการอยู่คนเดียวบางทีเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง ฉะนั้นตรงนี้ก็ทำให้ง่ายขึ้นก็รู้สึกดีค่ะ
ไลฟ์สไตล์สาวยุคใหม่แล้วก็ยังมีการทำงานบ้านอยู่
มีค่ะมีค่ะ จริง ๆ แล้วเราผู้หญิงยุคใหม่จะต้องดูแลตัวเองเยอะด้วยซ้ำหลายๆคนอาจจะคิดว่าไม่ได้มีครอบครัวไม่เห็นต้องทำอะไรเองเลยจริง ๆ แล้วการทำอะไรเองแล้วมันก็เป็นการประหยัดด้วยเนาะประหยัดเงินประหยัด หลาย ๆ อย่างเมย์ว่ามันก็ดีค่ะ
อย่างเครื่องนี้มันช่วยเรายังไงบ้างคะ
เครื่องนี้ช่วยในการที่โดยปกติเนี่ยทุกคนเวลาซักผ้าเวลามีคราบมีอะไรเยอะๆเนี่ยก็อาจจะต้องเอาไปซักมือก่อนขยี้ก่อนแล้วบางครั้งเนี่ยในภาพของการขยี้เราต้องไปนั่งยองๆอยู่ในกะละมังอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้คือเราไม่ต้องทำแบบนั้นแล้วเพราะมันจะเมื่อยตัวปวดหลังอะไรอย่างเงี้ยกับเครื่องซักผ้านี้ก็คือเขาจะมี built-in sink ซึ่งสามารถขยี้ตรงนั้นปุ๊บแล้วก็ยกขึ้นมันก็จะไหลลงไปแล้วก็ซักต่อเองได้เลยอะค่ะก็สะดวกดีค่ะ
เรามีความประทับใจอะไรในผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ชอบนะชอบทั้งดีไซน์ทั้งการใช้สอยแล้วก็ความสะดวกสบายประหยัดเวลาของเราด้วยก็เหมาะอะค่ะเหมาะกับผู้หญิงทุกคนที่แบบว่า รักการดูแลเนื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ขอบคุณค่ะ
อาเข้าเรื่องเลยแล้วกันมีกระแสข่าวมาว่าเราเตรียมหาหนุ่มใหม่ให้แบบว่าพี่ทางพี่แป้งแล้ว
ค่ะ ค่ะ ว่า บ้าไม่มีเมย์ไม่เคยหาให้แป้งเหรอ
อา
ถ้าหาให้แป้งหาให้ตัวเองก่อนไหมคะ <laughs> จุดนี้ตัวใครตัวมันค่ะ
ตั้งแต่พี่แป้งกลับมาจากนิวยอร์กได้เจอกันบ้างยัง
ค่ะ เจอกันค่ะล่าสุดเจอกันที่งานของครีมก็เป็นงานแบบครบรอบผลิตภัณฑ์ของเขาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลี้ยงแบบเพื่อนๆที่คอยให้การสนับสนุนอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อา
ก็แป้งก็ดูแบบเข้มแข็งอะไรเงี้ยเขาก็คงมีสามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติก็ไม่น่าห่วงค่ะ
ค่ะ
มีการพูดคุยกันถึงเรื่องหัวใจด้วยกันบ้างไหมคะ
คุยไหมเหรอก็มีถามบ้างอะไรเงี้ยคิดว่าน้องมีคนจีบเยอะอยู่แล้วแหละเพราะว่าถึงจะเคยแต่งงานมาแล้วแต่ว่าเขายังเด็กอ่ะเขายังดูแบบสดใสอ่ะถ้าเราเป็นผู้ชายเราก็จีบนะไม่เห็นเป็นไรเลยอะไรเงี้ย
อา อา ค่ะ
พี่แป้งมาปรึกษาไหมคะว่าตอนนี้มีหนุ่มๆมาขายขนมจีบบ้างหรือยังคะ
เออ
ไม่มีเลยค่ะรู้สึกจริงๆรู้สึกแบบว่าไม่กล้าถามด้วยเพราะถามแล้วเดี๋ยวตัวเองจะนอย
เออ
<laughs> เพราะว่าถ้าทางน้องจะฮอตอะค่ะค่ะ
ค่ะเออแล้วเรามีสแกนให้น้องแบบพิเศษไหมคะแบบถ้าเกิดน้องเขามาปรึกษาอะไรอย่างงี้
โอ้ยรายนั้นเขาคงไม่มาปรึกษาเราหรอกเผลอๆเดี๋ยวจะมีก่อนเราด้วยซ้ำค่ะ ค่ะ
งั้นแสดงว่าตอนนี้ก็คือมีแววแล้วว่าตอนนี้มีหนุ่มๆก็มาขายขนมจีบ
อันนี้ไม่คิดเองนะเมย์ว่าแป้งเป็นคนมีเสน่ห์คนจีบเขาเยอะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าเมื่อไหร่ว่างก็น่าจะมีคนจีบค่ะ
ค่ะ
แล้วพี่แป้งก็ไม่ได้ปิดกั้นเรื่องหัวใจใช่ไหมคะว่าจะมีรับ
อันนี้ต้องถามเขาว่ามันไม่ใช่เราเนาะเราก็ตอบไม่ได้หรอกแต่เมย์ว่าเขาตัวเขาเองเขาก็ยังบอกว่าเขายังอยากอยู่เฉยๆนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตัวเราล่ะคะ
มากกว่า
ตัวเราล่ะคะ
ตัวเราล่ะคะตอนนี้
ตัวเราเหรอคะไม่ได้อยากอยู่เฉยๆนิ่งๆเท่าไหร่ค่ะแต่ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติดีกว่าถ้ามันจะมามันก็มาเองเนาะของแบบนี้อะค่ะ
อย่างคนเก่ายังมีมาตามมาวอแวร์เราอยู่ไหมคะ
คนเก่า
ที่เป็นตำรวจ
<laughs> อ๋อคนนั้น ก็มีส่งเมสเสจอะไรอย่างงี้มาบ้างเขาก็ยัง ง้ออยู่นะก็ยังก็งงเหมือนกันค่ะค่ะ
อย่างสงกรานต์ที่ผ่านมานี่มีแบบชวนไปเที่ยวที่ไหนบ้างไหมคะพี่เมย์
สงกรานต์ที่ผ่านมาไม่มีค่ะไม่มีสงกรานต์ไม่เอาหมาไปเที่ยวทะเลค่ะ อ๋อตอนนี้มีไลน์ของไอติมหวานเย็นแล้วนะคะโหลดกันได้นะคะเพราะจะเอาเงินไปบริจาคช่วยแบบ The Voice ของพี่เก๋แล้วก็ตามมูลนิธิต่างๆที่เกี่ยวกับสุนัขหมาแมวเพราะว่าเมย์เคยบริจาคมาแล้วแล้วรู้เลยว่ามันขาดเยอะอะค่ะก็เลยทำไลน์สติกเกอร์อันนี้ขึ้นมาก็ยังไงช่วยโหลดด้วยนะคะเอาเงินไปบริจาคค่ะ
อันนี้เรื่องตอนนี้นี่ใครมาวินบ้างคะต้องขอถามนิดนึง
โอเค โอ้ย คนใหม่ๆดีไหม <laughs> ไม่เลยอะค่ะตอนนี้รู้สึกแบบ เบื่อหน่ายอยากอยู่คนเดียวถ้าไม่มีอะไรที่มันใช่ก็จะไม่คบที่เสียเวลาแล้วค่ะ
แล้วคนใหม่ๆล่ะคะตอนนี้เราเปิด
คนใหม่ๆคือด้วยพอเราโตขึ้นแล้วเราไม่อยากถ้าเกิดมันไม่ใช่เราก็ไม่อยากให้เขาเสียเวลาแล้วตัวเองก็ไม่อยากเป็นภาระผูกพันด้วยก็ถ้าดูแล้วมันไม่เหมาะที่จะคุยกันก็จะ ไม่คุยเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยยังว่างอยู่เลยค่ะค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ